พวกเราหลงป่ามาหลายวันแล้วนะเพื่อน
ใช่แล้ว
เราต้องออกหาอาหารกัน ห้ามอุบอยู่แต่ ที่ป่า เราไปทางนู้นโอ้ยอยู่ดีๆฉันก็ลอยได้ ไปตรงนู้นกันดีกว่าเพราะตรงนู้นมีต้นไม้อ่ะ
ใช่เราจะต้องไปตัดไม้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 
ไปกันดีกว่า
ตัดไม้
ทุกคนว่ายน้ำเป็นใช่ไหม
ใช่
ฉันถึงแล้วนะ นายถึงยัง
ฉันก็ถึงแล้ว
โอ๊ตล่ะ
ถึงยังก็ไม่รู้ฉันลืมไปมันว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ
อ๋อเหรอเราไม่บอกฉันล่ะ โอ้อยู่นู่นไงอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ฉันลืม
อุ้ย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 
ไม่ไม่นะ
นายอย่าเป็นไรนะ
ไม่นะโอ้ไม่นะ โจดขึ้นมาโจด โจดขึ้นมาเจ้าโอ๊ต
โอ้ตายแล้ว
โอ๊ตตายแล้ว โอ๊ตตาย
ในตัวเขามีไดมอนด์
ถูกต้อง
ตายแล้ว
น่าเศร้า
ตอนนี้ก็เช้าเช้ามืดมืดเช้าเช้ามืดมืด
ฮะฮะ ฮะ
มันชักกระตุกเลยวะ
ฮะ อะไรเนี่ย
แล้วว่าเรารีบสร้างบ้านกันดีกว่า
ใช่แล้วไปกันดีกว่า ฮะอะไรเนี่ย
เช้าเช้ามืดมืดเช้าเช้ามืดมืดมันเกิดอะไรขึ้น
เช้าเช้ามืดเช้าเช้ามืดตึกตึกตึก ต้นไม้แถวนี้มันอยู่ไหนเนี่ย
ต้นไม้อยู่ข้างบนเนี่ยเพื่อน
ฉันตัด ต้นไม้
ทำไมนายไปเร็วจังวะ
ไปให้นะ ทักษะการปีนเขา รู้จักไหม
อยู่ดีๆมันก็ตายห่า
ทุกคนตายหมด
ไปกันเถอะ
ว่าแต่ มืดแล้วเราจะนอนกันยังไง
มืดก็
แกเขาไม่รู้
มันเป็นชักกระตุกอะไรเดียว
อะไรวะเนี่ย ฮะนั่นมัน Herobrine
มันเป็น
ฮิฮิฮิ
โล
โล
โลบาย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 
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
นั่นเฮ้ยฉันเห็นชื่อ
ไม่ไม่ไม่ Herobrine
โอ้ไม่ชิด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 นี่เอาตัวรอด
Herobrine
เออเอ้ย
จะทำอะไรพี่ฉัน
ทำไมฉันไม่ตายฉันเลือดไม่มีวันลด โอ้ทำไมจะเออ
เอา Herobrine มาสู้กับฉัน